สวีดัสสวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับน้องมิวในช่องเคมจิราแฟมิลี่กันนะคะ วันนี้น้องมิวพามาเล่นเกม Tom and Jerry กันอีกแล้วนะคะ part ที่แปดแล้วมั้งคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ มาคลาสสิกแนะนำแมวก็แมวค่ะ อืม อันนี้ลาว่าหกแล้วนะคะ มา เออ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 ทุกคนจะดู บ้านค่ะบ้านคลาสสิกขั้นสูงมาค่ะ สองหนึ่ง ห้าสิบยี่สิบศูนย์ยี่สิบยี่สิบ ใครเนาะ ยูฮู ได้ตลอดเลยทุกคน เพราะว่าไม่มีคนเดียวที่เป็นห้าสิบ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
Delicious.
A robot mouse is on site.
เราบอกมา ซ้อม size
Come chase me if you dare.
เนี่ยอีเจ
Come chase me if you dare.
อีเจ ได้
You miss me, little mouse?
จะน้อยคิดถึงฉันไหม เอ้ยตัวนี้มี อี อี พี ด้วย อืม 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 ทึบทึบไปห้องครัวกัน เฮ้ย มีตัวต่อไป เฮ้ย ปิด ปิดได้แล้ว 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 ชึบ ชึบ อืม กินไปเลยสาม เพิ่งเลเวลสองเองทุกคน อึบ
A mouse is on site.
สาม สามกับสามนะคะ อ่ะ มา คิดจะทำอีกก็ได้ มาถึงก็มาสองตัวก่อนเลย ชืบเอาเอาดักไว้ ดักไว้ อืม อุ้ยมึนเฉยมึน อืม เฮ้ย นี่อุ้ย อืม อือหือ โอ้โห มาแค่เนี้ย มาเป่าไปกัน อืม อืม อึ๊บ เอ้ย ทำไมมันไม่โดน ตัวตัวของอีกตัวหนึ่งทุกคน มันสามารถไปได้อืม ชิบ อืม มาค่ะ ช่วยตีให้ หน่อย
The mice have picked up some cheese. The mice have picked up some cheese.
นี่โอ้ โห อุ้ยมึนมึน ขณะนี้นะคะถ้าตัวไหนไปโดนจับตัวนั้นมันจะดิ้นรนอยู่นะคะ เอ้ามันติดอะไรอ่ะ แปลกนะเราอ่ะ ฮึบ ฮึบ อืม อ๋อจะมาช่วยเพื่อนเหรอ สนุกไหมอ่ะ จะมาช่วยเพื่อนอ่ะสนุกเปล่า สนุกก็บอกได้นะ เฮ้ยทุกคนไอ้ตัวนี้มันค้างอ่ะ เลขหนึ่งอ่ะมันค้างอ่ะทุกคน นี่ ได้ด้วย อื
A mouse has been
ม
Use your items, everyone.
rescued.
ทุกคนใช้ไอเทมกันเยอะๆสิ อืม อ๋อ มันไม่เอามาวางตรงนี้เอง อืมเป่าไปทำอะไรก็ไม่รู้อะ ชึบ มาโดนกับดักมามิวก็ว่ายุ่มโดนอะไร
A mouse has been rescued.
ดาช่วยเหลือทันทีใช่ปะ ถ้าช่วยเหลือทันทีก็พร้อม นี่ไม่ได้ดูจะรวดเลยค่ะ อืม
A mouse has been eliminated.
โอ้ยจะช่วยเพื่อนเหรอจ๊ะสาวน้อย เจ้าอย่าคิดซื่อนะ อุ้ยตัวตีไปอีก โอ้โหเป่าก็ไม่ทันเราต้องดูด้วยนะคะ เราต้องดูนี้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย
They pushed through a wedge of cheese.
หนึ่งไปแล้วอึ๊บ เฮ้ยสนุกเหรอสนุกเหรอ ไป นี่หน้าบ้านมันไกลอ่ะ เดี๋ยวมาที่ตรงนี้เลยเฮ้ยทุกคน เลขสามติดอะไรอ่ะ ไม่ใช่ร้องไห้ฟูไฟเหรอเอ้ย เอ้ยทุกคน อ๋อมันติดลูกโป่ง ที่ตั้งกับดักไว้ จึ๊บอืม โอ้โห อยู่ไส้เนี่ยอ๋ออยู่นี่เอง อย่าคิดว่าจะดิ้นรนสำเร็จนะจ๊ะ น้ำยาซ่อนกาย
The mice have picked up some cheese.
ยึกชี้กันอีกแล้วหรือ บึงชอบใช้ตัวนี้มาก มากแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ น่าจนแบบไม่อยากจะพูด ไปคราวนี้แหละจะจับทั้งทีมเลยค่ะ
A mouse has been rescued.
อึ๊บ ไปไหนแล้วล่ะเจ้าหนูน้อย ชึบ ชึบชึบอืม เฮ้ย ไม่โดน อืม คิดซื่อใช่ไหม ฮึบ ยิง โอ้โห
Oh, you're pretty good.
นี่ เหลือคนเดียวแล้วนะ ฉันจับเลขไหนมา ก็ไม่รู้ ต้องถามตัวเองตัวว่าตัวเองอะจับเลขไหนมา
A mouse has been eliminated.
อ๋อเลข เลขเลขเลขอะไรอะเลขสี่ คือเลขสามมันค้างอยู่นู่นทุกคน ลูกโป่งลูกโป่งถ้ามันค้างคือลูกโป่งคนเชื่อดิ ยังไง
A mouse has been eliminated.
ฮะ เมื่อกี้ว่าจะจับมันตี งอแงนี่ ถูกกำจัดรอดชีวิตถูกกำจัดถูกกำจัด ขอบใจนะ ฉันไม่ทำดีกว่า ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะจุ๊บๆพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย